มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ วันนี้ก็มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะ กำลังจะผ่านบ้านหัน สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบสามนาทีนะฮะ สี่สาม สี่สี่นะครับ ก็ออกเมืองพลยี่สิบสี่นะฮะ ห้าโมงยี่สิบสี่ วิ่งสิบเก้านาทีเลยนะฮะ <laughs> ห้าหนึ่งเจ็ดวันนี้ วันนี้ช่างเครื่องโต้งนะครับช่างเครื่องโต้ง ทำห้าหนึ่งเจ็ดมานะโบกมือทักทายนะครับ <laughs>